สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มีพัสดุกล่องใหญ่มาถึงแอดลอมอีกแล้วนะคะ หนักเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในนี้เป็นอะไรนะ ท่าทางเหมือนแบบเหมือนเต็มกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ว่าในนี้จะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูเหมือนเคยนะคะอ๋อมันเป็นอะไรบ้างเนาะนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้คุกกี้ เขาเรียกคุกกี้หรือเปล่า ทาร์ต ทาร์ตเหรอ ทาร์ตสับปะรดแอดเราจะไม่ค่อยรู้จักขนมนะ ทาร์ตสับปะรด นี่นะคะ อันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะคะ อันนี้ข้าวซอยตัดปลาทอง อันนี้ข้าวซอยตัดนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เปี๊ยะมันม่วงนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีนึงว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ อันนี้ ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองนะคะ อันนี้ขนมเปี๊ยะไก่ใส่ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยอง <laughs> อันนี้ เค้กไข่รสนมสดนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะ อันนี้อะไรอะนัด ถั่วอะไร อ๋อ อันนี้เหมือนแบบ นี่นะคะ เปี๊ยะไข่เค็มลาวา มีแต่ของกินทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูข้างในก่อนอันเนี้ย
อ๋อ
เหมือนขนมผิงแต่มันใช่หรือเปล่า
ห่ออย่างดีกลัวแตก
โอ้โห ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากเลยนะคะ ไม่แตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะแตกก็ตรงที่ถึงตรงนี้แหละ <laughs> มาอย่างไกลไม่แตกจะแตกก็ตรงที่เปิดนี่แหละ อ๋อ ขนมผิงจริงๆด้วย หอมนะคะ ขนมผิงหอมมาก เดี๋ยวจะลิ้มชิมรสให้ดู แบบอร่อยละลายในปากเลยหรือเปล่า หอมมากๆ หอม กินเพลินเลยคราวนี้ หอม การแพ็คดีมากเลย ไม่มีแตกเลยนะคะ พี่ลาวัน พี่ลาวัน สงสัยจะให้ไปเรียนหนังสือหรือเปล่า โอ้โห มีกระเป๋าให้ด้วยนะ กระเป๋าหลายใบเลย โอ้โห มีเครื่องเขียนมาให้ เดี๋ยวต้องกลับไปเรียนใหม่อีกแล้ว นี่สมุดเขาจะบอกว่า ต่อไปอย่าบ่นอีกนะ ว่าลืมโน่นลืมนี่ ซื้อสมุดมาให้ เอาสมุดมาให้แล้ว อย่าบอกว่าไม่มีปากกานะ ปากกาตั้งหลายด้ามใช่ไหม อันนี้เป็นไฟบังคับใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เลย เอากระเป๋ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเรามาลิ้มชิมรสแต่ละอย่างกันนะคะ เปี๊ยะไข่เค็มไส้ลาวา เอ้ย เปี๊ยะไข่เค็มลาวา มันเป็นยังไงเนาะ อร่อยมาก นี่ไง ไส้ลาวา มันเป็นน้ำของไข่แดง มันเป็นน้ำเยิ้มๆอยู่ในนี้ เพิ่งจะเคยกิน อันนี้เคยกินแล้ว อันนี้นะคะ ที่เคยกินแล้ว อันนี้เปี๊ยะมันม่วง เดี๋ยวดูก่อน อิ่มพอดีเลย ให้จริงอะชิ้นหนึ่งก็อิ่มแล้วนะ แต่เนี่ยจะชิมให้ FC ได้ดู อันนี้ไม่ต้องชิมเดี๋ยวอันนี้ต้องเอาไปแช่ตู้เย็น รู้สึกว่ามันจะอ่อนแล้ว อร่อยไส้สับปะรด อันนี้จะเป็น รสนมสด ชิมไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็คือแบบ เหมือนถั่วแล้วก็แบบมีนมมีอะไรอยู่ในเนี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่โปโป้นะคะ สำหรับขนม เยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะขอให้พี่โปโป้สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ ขอให้ครอบครัวของพี่โปโป้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ไปไหนมีแต่คนรักใคร่ชอบพอเป็นที่รักของคนทั่วไปทั้งครอบครัวนะคะ ขอบคุณสำหรับความห่วงใย ขอบคุณสำหรับการดูแลกันมาโดยตลอด ขอบคุณนะคะพี่สาวที่แสนดีนะคะ เห็นน้องทำคลิปอย่างเงี้ยแอบยิ้มแล้วสิหนูว่าขอบคุณนะคะพี่โปโป้ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ